สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสรินอิสราโชติกา ได้รับการแนะนำจากน้องสาว ชื่อโสภาพุทธเอกค่ะ เขาฝึกสำเร็จก่อน เขาก็เลยชวน แต่พี่สาวไม่ค่อยใส่ใจค่ะ ใส่ใจทำปฏิบัติ แต่ไม่ได้หวังว่าจะสำเร็จตามเขา คิดว่าเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่รีบไม่ร้อน คือเริ่มฝึกมาตั้งแต่หกพศหกห้าก็ฝึกปฏิบัติแต่ไม่ก็คือทำค่ะ แต่ว่าไม่ได้ต่อเนื่อง จนกระจนกระทั่งมามีปัญหา โทรศัพท์ก็พัง ติดต่อครูครูไม่ได้ ทั้งๆที่ครูก็ตามตลอด ให้ส่งงานก็ไม่ส่ง <laughs> ดื้อค่ะ ก็พอติดต่อครูไม่ได้ ครูก็เลยต้องเอาออกจากห้อง จนต้องให้ให้น้องน้องสาว ติดต่อ ติดต่อให้ให้ใหม่ เข้าใหม่ เข้าเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกุมภาหกหกนี่แหละค่ะ ช่วงนี้ก็เริ่มเริ่มมีความทุกข์ค่ะ ก็เริ่มปฏิบัติเริ่มขอพระเมตตา ขอพระบารมี แต่จับพระไม่ได้นะคะ ไม่สามารถจับภาพพระได้ แต่อยู่ในใจค่ะ คิดเห็นนึกได้ภาพ แต่ว่าไม่สามารถมองเห็นค่ะ ปฏิบัติต่อคณิตต่อเนื่อง วันและช่วงนี้ช่วงหลังนี้คือทุกข์มีความทุกข์ในครอบครัวมีความทุกข์มาก ทุกข์จนจนต้องให้สัจจะกับหลวงพ่อกับพระพุทธองค์ กับกับองค์ปฐมว่าลูกจะขอเกิดเพียงเกิดชาตินี้เพียงชาติเดียว จะไม่ขอเกิดอีกต่อไปแล้ว และก็พร้อมยอมที่จะดับไปณเวลานี้เวลานั้นวันนั้นได้ตลอดเวลาค่ะ ความทุกข์มันสาหัส มันกินใจ ก็แต่ก็ปฏิบัติ ขอพระเมตตาขอพระบารมี แล้วก็แผ่บุญกุศล วันก่อนวันสำก่อนวันสำเร็จ รู้สึกจะเป็นสักวันที่สิบ สิบสองหรือสิบสามมีนาหกหกนะคะ คือวันนั้นสามารถทำได้ต่อเนื่องชนิดตั้งแต่แปดโมงยันห้าโมงเย็นนะคะ คือไม่สนใจอะไรเลย ในวันนั้นพอวันต่อมาก็ทำต่อแบบนั้นเหมือนกัน ก็ทุกอย่างก็มีครูติ๊กค่ะครูประจำห้องเป็นคนกระตุ้น กระตุ้นตลอดแก้อารมณ์ตลอด จนกระทั่งวันที่สิบห้า ผ่านค่ะ ความรู้สึกมันปลื้มค่ะปลื้มมากดีใจมาก ไอ้ไอ้ความทุกข์ที่มีอยู่นะตรงนั้น มาลายหายไปหมดคือไม่ไม่ได้มีทุกข์ตรงนั้นเหลืออยู่แล้ว แต่ความความตั้งใจก็คือพร้อมที่จะไป ไป อยู่กับหลวงหลวงพ่อตลอดเวลานะคะแม้ตอนนี้ก็ยังพร้อมอยู่ค่ะ พร้อมที่จะไป ถึงทุกวันนี้ก็ยังปฏิบัติอยู่ ยังขอพระเมตตาขอพระบารมีแล้วก็แผ่บุญกุศลอยู่ ที่มันต่างจากวันก่อนจากก่อนๆนั้นมาก็คือณตอนนี้จาก ที่ ผ่านพระโสดาบันมาแล้ว มีความรู้สึก คือตัวเองมีความรู้สึกว่า เวลา ขอพระเมตตาไม่ว่าจะนั่ง เดิน ยืนหรือ ทำอะไรก็แล้วแต่นะพอเราขอพระเมตตา ขอพระบารมีแล้วก็ แผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร มันมีความรู้สึกเย็นค่ะเย็นมากเย็นตั้งแต่อก เย็นเยือกเย็นลงไปที่ถึงท้องตลอดเวลาทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ค่ะ ความรู้สึกนะคะความรู้สึกตรงนั้น ขอบคุณครูประจำห้องขอบคุณ หลวงพ่อขอบพระพุทธองค์ขอบคุณองค์ปฐมขอบคุณครู ทุกๆคนเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ